ตอนที่ 1 ตาผ้าขาวผู้เรืองเวช การต่อสู้ทั้งหลายแหล่ของแต่ละชีวิตนั้นไม่เหมือนกับการต่อสู้อย่างมีแผน ซึ่งเขาจะมีการวางแผนไว้ก่อนล่วงหน้า แต่การต่อสู้ของแต่ละผู้คนนั้นต้องเดินหน้าเข้าหาเพื่อแก้ไขเหตุการณ์เฉพาะหน้า ซึ่งไม่ทราบว่ามันจะมาในรูปแบบไหน การต่อสู้มิได้หมายความว่าชีวิตแต่ละชีวิตนั้นจะพบกับความสำเร็จที่ดีงามทุกชีวิตไป ดังนั้นความสำเร็จที่ดีงามของชีวิตใดชีวิตหนึ่ง จึงควรค่าแก่การศึกษาเป็นอย่างยิ่ง ดังธรรมคีตะประวัติพระเดชพระคุณ พระเทพเจติยาจารย์ พระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังค์ สิรินธโร เจ้าอาวาสวัดธรรมมงคล ผู้สร้างหลักสูตรครูสมาธิ และผู้ก่อตั้งสถาบันพลังจิตตานุภาพ ทั้งในประเทศไทยและประเทศแคนาดา พระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังค์เกิดเมื่อวันที่ 7 มกราคม พุทธศักราช 2463 ณ สถานีรถไฟปากเพรียว จังหวัดสระบุรี ท่านเป็นบุตรคนที่ 5 ในจำนวน 7 คน บิดาท่านเป็นนายสถานีรถไฟปากเพรียว คือขุนเพ็ญพาชนารมณ์ ซึ่งภายหลังได้ลาออกจากราชการ และกลับมามีอาชีพทำไร่ไถนา ณ บ้านใหม่สำโรง และนี่คือจุดเริ่มต้นที่หลวงพ่อได้พบกับประสบการณ์ของสมาธิอย่างลึกซึ้ง
ตาผ้าขาวผู้เรืองเวทวิเศษนัก มาจากทิศทางใด ไม่ประจักษ์ ท่านได้ผากโปรดสายใต้ต้นมะขามวัดสว่างอารมณ์คืออารามท่านเดินตามขึ้นมา ที่วิริยัง ป่วยเป็นอัมพาตหมดความหวัง อนิจจังร่างกายไร้ความหมายเพราะตรากตรำงานหนักมามากมายจนร่างกายทุกเข็นเป็นเช่นนี้แต่เขาได้สมาธิขั้น ที่ชั้นดีซึ่งได้มีสุขล้นพ้นประมาณเขาเสียดายความรู้ดีวิเศษสารต้องอันตรธานไปด้วยความมวยมอน หากชีวิตยังอยู่สายไม่ตายก่อน จะได้สอนประชาชน พ้นละโลกเขาตั้งใจอธิษฐานตามฉลก ไม่กระโตกกระตากสายให้ใครฟัง นึกว่าถ้าผู้ใดมีมนต์ขลังเข้ามานั่งรักษา ให้หายได้จะอุทิศร่างกายและจิตใจ ให้แก่พุทธศาสนา ประชาโลกเพียง7 วันเท่านั้นพลันมีโชคถูกชโลกตาผ้าขาวเดินเข้ามา ท่านได้นั่งข้างหัวแล้วพูดว่าหนูอธิษฐานช่วยโลกจริงไหมเล่าวิริยังประหลาดใจ ในตัวเราไม่เคยเล่าพูดไปให้ใครฟังฉะไหนตาผ้าขาวรู้ทุกอย่าง อัศจรรย์เราต้องหายแน่ในคราวนี้ เขาจึงตอบตาผ้าขาวไปทันทีผมอธิษฐานเช่นนี้จริงๆแล ตาผ้าขาวบอกต้องสัญญาอย่างแน่วแน่ไม่ผันแปรจงทำตามเธออธิษฐานครับผมครับวิริยังสมาทานอย่างอาจหารไม่ย่อท้อประการใด ตาผ้าขาวควักเอาหัวไพรใส ได้เป่าไปให้ทั่วตัววิริยังเสร็จแล้วเดินกลับไปไม่หันหลังอันมนต์ครั้งทำให้ร่างกายหายอัมพาตเพียงค่ำคืนเดียวหายได้ อย่างประหลาดมันเกินคาดอัศจรรย์ เหลือเกินแล